ไม่รู้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวกับสวนป่าสร้างตัวของเรานะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว อะไรเอ่ย นี่คือ กล่องประมาณเท่าฝ่ามือนะฮะเนี่ยถ้าเทียบกับฝ่ามือ ถ้าเทียบกับขวดประมาณนี้นะครับผม นี่ ปึ๊บอ่าถ้า อันนี้ขวดเล็กกี่มิลลิลิตรเอ่ย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขวดใหญ่ อ่า ขวดกลาง หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ ประมาณนี้เลย ให้ทายว่าเป็นคืออะไรครับผม อ่า ประมาณนี้ นี่คือ เมล็ดผักหวานป่านะครับ เมล็ดผักหวานป่า เพิ่งจะสั่งเป็นครั้งแรกนะครับผม มาดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับผม ที่สั่ง เอ่อ เมล็ดผักหวานป่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีผักหวานมันจะเป็นสวนที่แบบ ไม่ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าสวนป่าจริงๆมันต้องมีผักหวานครับผม นี่ อ่า มาดูกันนะฮะ ผมก็ไม่เคยสั่งนะครับ อันนี้ครั้งแรกเลยในชีวิต มาดูกันว่ามันจะเมล็ดสวยแค่ไหน อันนี้อะไร อันนี้เดี๋ยวค่อยดูทีทีหลังนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นวิธีการปลูก โอ้ว้าว อันนี้สีชมพู น่าจะเป็นยาฆ่า เขาเรียกว่าอะไร ชุบน้ำยาฆ่าแมลง ถือว่าตรงปกนะครับผม เพราะว่าผมดูใน อ่า ใน Lazada ถือว่าตรง ตรงปกนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ แคปเจอร์มาให้ว่าที่ผมสั่งมันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะ อินเสิร์ต เข้ามาใน เอ่อ ช่องของเราให้ดูว่า เออ มันตรงปกไหมนะครับ โอ้โห นี่คือราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท แต่ว่ามันได้ส่วนลดนะครับผม เพราะว่าเรา เราสั่งแบบว่าส่งแบบฟรีการส่งอะครับผม ค่าขนส่ง เพราะว่าเราเป็นสมาชิก ถ้าเราสั่งบ่อยๆ มันจะได้ฟรี ฟรีการขนส่ง นี่เลย นี่คือเมล็ดผักหวานป่านะครับผม เป็นไงครับ พอดีว่าหน้าฝนของเราก็ น่าจะรอดนะครับผม ก็เลยสั่งมาดูว่า บังเอิญว่าที่สวนป่าของเราเนี่ยมันจะมีต้นแดง ต้น เอ่อ ตะขบป่าอะไรพวกนี้เราจะแซมเข้าไป อ่า เจาะเข้าไป เจาะรูแบบยาวๆหน่อย แล้วก็เอาเหล็กแทงเข้าไป แล้วก็เอาเมล็ดผักหวานป่าหย่อนลงไป หน้าฝนนี่คือน่าจะรอดครับผม สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ มันจะได้เป็นสวนป่าเต็มตัวเลย สร้างแหล่งอาหารกับช่องของเรานะครับผม สวยๆเลย ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็นะครับผมแอปสีฟ้า สีน้ำเงินกับสีส้ม ไม่ต้องบอกใบ้นะครับ Lazada กับ Shopee อะ <laughs> สั่งได้เลยครับผมเข้าไปดูเลย search คำว่าผักหวานป่านะครับผม แต่ไม่บอกบริษัทนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านไหนก็เพื่อนๆก็ดูกัน สามารถดูกันได้ครับช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใจนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนก็รบกวนนะครับผมไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะฮะ แม้แต่บาทเดียวครับผม สตางค์แดงเดียวก็ไม่เสีย แค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ช่องเรา เพื่อที่จะกดกระดิ่งนะครับผมกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามในคลิปถัดไปนะฮะ ในคลิปข้างหน้าถัดไป ต่อไปเนี่ย คือถ้าผมลงคลิปปุ๊บเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ในการ แชร์แล้วก็เผยแพร่ความรู้นะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของช่องเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจของเราฮะอะไรครับผม
ดูวิธีหน่อยขอดูวิธี
ขอดูอ๋อดูวิธีใช่ไหมฮะอ๋อ
คร่าวๆคร่าว
มีเอฟ ซี บอกว่าขอดูวิธี
ๆคร่าวๆนิดนึง
คร่าวๆนะครับผมอ๋ออ๋อนี่คือวิธีเพาะเมล็ดผักหวานป่ามีสองวิธี ที่ได้ผลดีและงอกไวอย่างละเอียดนะครับ ประมาณนี้อ่าทั้งสองวิธีจะให้อ่านปะ
ไม่ให้อ่านพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกันที่สวนป่าสร้างตัวสำหรับวันนี้ก็สวัสดีและสวีดัตครับผม